อโรคยาปรมาราภา การที่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องใส่ใจและห่วงใยดูแล สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รักคุณสมุนไพรครับ คุณผู้ชมครับ หากว่าเราจะกล่าวและเล่าเรื่องในส่วนของพืชผักผลไม้และสมุนไพรไทยของบ้านเรานะครับล้วนมีมากมายหลากหลายร้อยพันหมื่นนานาชนิดเลยทีเดียวนะครับและในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ขอนำทุกท่านมารู้จักกับอีกในส่วนของพืชผักสมุนไพรไทยบ้านเรานะครับ หากว่าเรากล่าวถึงและเอ่ยชื่อถึง ผมเชื่อแน่ว่าทุกท่านคงจะร้องอ๋อเพราะว่าในส่วนของพืชผักสมุนไพรชนิดนี้ประเภทนี้มีชื่อว่าตำลึงทอง หรือว่าอีกหลายๆภูมิภาค หรือว่าหลายๆท่านคงจะเรียกชื่อแตกต่างกันออกไป นั่นคือกระทกรก เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับในส่วนของพืชผักสมุนไพรที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือจะเป็นในส่วนของตำลึงทองนะครับ ซึ่งเป็นเถาของตำลึงทอง ตำลึงทองเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์และก็สรรพคุณต่อสุขภาพร่างกายของคนเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถอนพิษจากการมึนเมา แล้วก็ ใช้แก้ความดันโลหิต รวมไปถึงในส่วนของบำรุงหัวใจ แล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเรามีอาการกระชุ่มกระชวยขึ้นมา แล้วก็กระปรี้กระเปร่านะครับ ในส่วนของการนำสมุนไพรจากพืชผักสมุนไพรตำลึงทองนำไปปรุงยาสมุนไพรที่มีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณ ต่อสุขภาพร่างกายของเรา มีวิธีและก็ขั้นตอนทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ตำลึงทองหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากระทกรก ตำลึงทองหรือกระทกรกเป็นพืชผักสมุนไพรไทยพื้นบ้านที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาอย่างยาวนานแสนนานเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะคล้ายๆตำลึงธรรมดาแต่ความแปลกแตกต่างอยู่ตรงที่ว่าตำลึงทองจะมีขนตามเถา ส่วนลูกจะเล็กกลมเท่าหัวแม่มือมีเส้นใยห่อหุ้มผลเอาไว้หรือที่เราเรียกว่ารกนั่นเองนะครับส่วนลูกผลเวลาสุกจะมีรสชาติออกหวานมีสีเหลืองทองดูสวยงามน่าชวนมองเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ตำลึงทองหรือกระทกรกเป็นพืชผักที่ให้คุณค่าทางอาหารสูงมากมีเบต้าแคโรทีนด้วยนะครับคุณผู้ชม ทีนี้เรามารับฟังและก็รับทราบในส่วนของสรรพคุณจากตำลึงทองหรือว่ากระทกรกว่ามีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของคนเราอย่างไรนะครับ ตำลึงทองหรือว่ากระทกรกสรรพคุณช่วยป้องกันโรคมะเร็งและหัวใจขาดเลือดมีแคลเซียมมีเส้นใยอาหารสูงหากว่าเรานำมารับประทานเป็นประจำจะช่วยลดอาการเสี่ยงจากการเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้ดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูในส่วนของการทำและก็วิธีการทำในส่วนของน้ำสมุนไพรจากตำลึงทองหรือว่ากระทกรกกันนะครับคุณผู้ชมให้เรานำทั้งต้นเช่นรากเถาหรือว่าลำต้นนะครับใบดอกหรือว่าลูกผลนะครับทำการล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาต้มกับน้ำเดือดนะครับหลังจากที่เราต้มน้ำเดือดเคี่ยวเดือดเต็มที่แล้วนะครับหากว่าเราสังเกตเห็นน้ำของสมุนไพรเปลี่ยนสีจากน้ำเปล่าธรรมดานะครับเราก็ปรุงยกลงนะครับเราสามารถที่จะใช้ดื่มทั้งร้อนอุ่นเย็นได้นะครับวันละ1แก้วนะครับเช้าเที่ยงเย็นนะครับแล้วก็หากว่าเราจะนำมาทำเป็นในส่วนของสมุนไพรที่ช่วยชูกำลังนะครับก็ขอให้เรานำในส่วนของตรงรากทั้งสดและแห้งนะครับมาทำการต้มเหมือนกันนะครับแล้วก็ดื่มเช้าเที่ยงเย็นนะครับเพียงแค่นี้เราก็ได้คุณค่าและก็ได้สรรพคุณและประโยชน์จากตำลึงทองหรือว่ากระทกรกนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับสำหรับท้ายสุดประโยชน์จากตำลึงทองหรือว่ากระทกรกนะครับเราสามารถที่จะนำยอดอ่อนของกระทกรกหรือว่าตำลึงทองนะครับมาทำการลวกเป็นผักจิ้มกับในส่วนของอาหารเมนูอีสานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกลาบนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าให้อรรถรสและก็รสชาติดีสำหรับในการกิน ตำลึงทองหรือว่ากระทกรกเป็นผักในการจิ้มกับน้ำจิ้มทั่วไปนะครับหรือว่าน้ำพริกทั่วไปหรือในส่วนของเมนูลาบต่างๆนะครับเรียกได้ว่าได้อรรถรสให้รสชาติดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการนำเสนอในส่วนของสรรพคุณและก็ประโยชน์จากตำลึงทองหรือว่ากระทกรกนะครับรักคุณสมุนไพรหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับเช่นเคยนะครับสำหรับก่อนจากกันขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีเงินมีทองใช้กันเยอะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดไปสวัสดีครับ รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ